อ่ะวันนี้ที่เราคอยเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้ที่เราคอย
วันนี้ที่เราคอย
สักทีก็ตื่นเต้นครับเมื่อคืนตื่นเต้นมากครับว่าแบบจะเป็นยังไงนะรอดู ก็ เดี๋ยวจะได้เข้าไปดูพร้อมกันแล้วครับ อี พี หนึ่งใช่ครับเป็น มนุษย์กลุ่มแรกที่จะได้ดู อี พี หนึ่ง
แรก แรก คนแรกในโลก
คนแรกของของไทยครับ
ยินยิน
อ่าคนตัดอาจจะได้เห็นก่อน เราอาจจะเป็น
ครับ
คนกลุ่มที่สิบ
อืม
ครับก็ดีใจครับดีใจที่ความพยายามของทุกคนเนี่ยแหละทั้งนักแสดงทั้งทีมงานทั้งผู้จัดทั้งผู้จัดการเราทั้งเราเองก็ตั้งใจมากๆแล้ววันเนี้ยก็เป็นเหมือนวันเริ่มต้นของความตั้งใจเราก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวไปตื่นเต้นไปดูในโรงพร้อมกันเลยครับ
อยากให้ขยายความทุ่มเทว่าเราทุ่มเทขนาดไหนกับตัวละครซีรีส์เรื่องนี้
ผมว่าแต่ละคนเขาก็ทุ่มเทตามตาม character ที่เขาได้รับแหละอย่างของผมผมก็มุ่งไปทาง character ตัวเองเราก็ หา reference เยอะมากๆเลยครับผมไปดูหนัง มาเยอะอะไรเงี้ยอย่าง อย่างอย่าง ความความ character นักทวงหนี้เลยก็ไปดูว่าเราเล่นเป็นใครดีก็ไปดูพี่น้อยอันธพาลครองเมืองอะไรเงี้ยเขาก็จะเงียบจะขรึมจะก็ศึกษามาแล้วก็ไปดู Peaky Blinders ก็ดูในตอนเขาโกรธตอนตัดสินใจหรือว่าความคล้ายที่ผู้กำกับบีฟผมก็ไปดู Bloodhound ซีรีส์เกาหลี
อืม
ซึ่ง character พระเอกก็จะ สุภาพแบบไม่อยากสู้แต่จำเป็นต้องสู้อะไรเงี้ยก็เลยดึงข้อดีของแต่ละตัวดูเยอะเลยครับต้มยำกุ้งดูอะไรซีนผมดูมาเยอะมากก็เลยนั่นแหละรวมมาเป็นวันนี้ครับ
ของผมก็นั่นแหละต้องต้องบอกอย่างที่อย่างที่บอกไปว่า คือซีรีส์เรื่องเนี้ยผมใช้ ใช้ทุกประสบการณ์ที่ทำงานมาครับนำมาปรับใช้ทุกอย่างแล้วก็ได้ใช้ด้วย แอไอ action ผมก็ได้ทำแล้วแล้วตัวละครตัวเนี้ยคือ มันต้องปลอมแปลงเป็นหลาย character มากๆคือคือมันเป็นความท้าทายมากๆว่าเฮ้ยเราจะทำได้ไหมเราก็ต้องทำการบ้านเจาะไปทีละตัวเลยว่า คนเนี้ยเขาเป็นยังไงต้องต้องทำทำถึงขนาดว่า แบบเยอะอะก่อนเข้าซีนผมก็ต้อง sync กับตัวละครอย่างเช่นคนก็จะเห็น อ่า กิจกรรมแปลกๆของผมอย่างเช่นผมจะเดิน เดินวนเพื่อให้มัน sync กับตัวละครเพราะว่าในวันวันหนึ่งอ่ะเราไม่ได้ไม่ได้ถ่ายตัวนั้นไปเลยทั้งหมดครับสลับเป็นโจ๊กเกอร์เป็นตัวนี้ สลับมาเป็นอีก character หนึ่งเนี่ย เราสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องต้องทำให้ร่างกายมันประสานกับบทให้ได้อะไรเงี้ยก็
ในระหว่างที่พยายาม sync หยิ่นที่เห็นเขาอ่ะหยิ่น get ไหมว่าตอนนั้นเขากำลัง sync ตัวละครอยู่เขากำลังทำอะไร
ก็ก็เห็นวิธีการนะเขาก็ทำก็อะไรบางทีก็มาทำ มาเล่นๆมามาเล่นด้วยอะไรเงี้ยก็ก็อาจจะเป็นหนึ่งวิธีซึมซับด้วยเพราะว่าที่ที่เราเห็นเขาเล่นก็ก็ถูกเอาไปใช้ในซีนด้วยนะก็ก็เห็นครับซึ่งอย่างที่ผมบอกแหละคือความยากของแต่ละคนมัน คนละแบบ
อืม
ใช่ครับแต่ละคนก็นั่นแหละอย่างที่เห็นว่า ทำการบ้านมาดีแน่นอนชัวร์ๆเพื่อเพื่อที่จะมารับเรื่องนี้อะไรเงี้ย
อยากให้หยิ่นพูดถึงเสน่ห์ในตัวละครที่หยิ่นได้รับอะว่าเขาเป็นคนยังไงแล้วเรารู้สึกว่าเขามีเสน่ห์
เสน่ห์ของตัวนี้คือ คือผมว่าคนแบบนี้หาในชีวิตประจำวันยากมากจริงๆคือคือแทบจะเป็นตัวละครที่อยู่ใน ในการ์ตูนอยู่ในซีรีส์ซะมากกว่าคือเขาจะ เน้นยุติธรรมเป็นหลักเลยอ่ะคือคืออะไรก็ตามที่ใครต้องการความช่วยเหลือคือเขาเขาจะไปแล้วเขา เนี่ยแหละเป็นเป็นเสน่ห์ของตัวนี้คือคือจะ คือสายสายพระเอกที่ชอบเจออะ
อ่า
ชอบชอบไปแบบช่วยเหลือคนอื่นมากๆเลยโดยโดยไม่ได้คิดถึงผลลัพธ์
อืม
ว่ามันจะแย่ต่อใครไหมหรืออะไรเงี้ยคือเขาจะเป็นประเภทเนี้ย เหมือนเราเห็นเนี่ยสมมติตอนนี้มีคนสู้กันเนี่ยเขาจะไปวิ่งไปช่วยแล้ว
อ่าโดยที่ไม่คำนึงถึงเรา
จะแบบเฮ้ย ใช่แบบโจรหรือเปล่าหรือหรืออะไรเงี้ยถ้าเกิดเป็นเราเราก็จะไปยืนดูก่อนเกิดอะไรขึ้นนะ คือเขาจะเป็น type นี้ครับ
อืม
ก็ก็มีครับถ้าถ้าเป็นความนิ่งก็จะถูกนำไปใช้เพราะว่าโดยส่วนตัวผมก็นิ่งๆอยู่แล้วแต่ไม่ใช่อะไรเราเราประหยัดพลังงานเนี่ยเพราะว่าในหนึ่งวันเราก็ต้องทำหลายๆอย่างอะไรเงี้ยซึ่งตัวเนี้ย ใน part ที่เขา เป็นอีกอีกฝั่งหนึ่ง part ที่โตแล้วที่ทำงานทวงหนี้ก็จะได้ความนิ่งก็ ผมว่าก็ได้หน้านิ่งเราเป็นประโยชน์ มาใช้นะก็ก็ดีครับ
ตอนนี้พี่วอกำลัง keep character อยู่ปะคะ
ไม่ได้ทีปไม่ได้คีปครับ มันมันดูออกเหรอครับ บางทีก็เฮ้ยแม่งมีคนนี่แล้วโอเคครับไม่ใช่ไม่ใช่ คือ คือไม่รู้ว่าดูไม่ไม่รู้ว่าว่าว่าเรารู้สึกว่ามันมันคีปหรือเปล่า แต่ว่าก็มีคนทักเหมือนกันว่า ว่าบุคลิกมันดูเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยครับเราเราก็ อ่ะพยายามพยายามกลับมาเป็น วอลเหมือนเดิมแต่ไม่ไม่ใช่หลัก method ไม่ได้อะไรนะคือการแต่งตัวอาจจะเป็นเพราะรอยรอยสักหรือว่าจะเป็นเพราะทรงผมแล้วเราอาจจะใช้หน้าตาของโจ๊กเกอร์มาเป็นเวลานานจนมันชินแต่ว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิม นิสัยอะไรยังเหมือนเดิมแค่แค่รู้สึกว่า เออพอมันใช้งานพอมันทำงานเยอะกับพอมันทำงานบ้านกับตัวละครตัวเนี้ยเยอะ เราเราจะเราจะชินกับกับการพูดกับการทำ character นั้นโดยไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้มากกว่า
มัน ในชีวิตประจำวันของเรา
ก็ใช่เพราะเราทำงาน อย่างถ่ายเราถ่ายอาทิตย์หนึ่งอ่ะสี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับเราผมก็จะได้อยู่กับตัวละครแบบเยอะมากๆนั่นแหละมันก็จะเลยจะแบบบางทีก็เล่นเล่นกันไปในบทบางทีก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งบางทีก็จะใช้ character นี้ คุยกับคุยกับทีมงานอะไรอย่างเงี้ยฮะมันก็จะติดมาบ้างแต่ว่าแต่ว่ายังเหมือนเดิมทุกอย่าง
อยากให้เล่าถึงบรรยากาศในกองมันน่าจะสนุกมากเพราะว่าเพื่อนๆเราก็เยอะมาก
สนุกสนุกมากๆแล้วแล้วคือคือสนุกแม้กระทั่งตอนตอนถ่ายทำถ่ายทำอยู่แล้วเราเราเจอกับแก๊งแก๊งที่ รู้จักกันอยู่แล้วด้วยแล้วก็คนที่เข้ามาใหม่ก็คือไม่ต่างกันพลังล้นเหลือเหมือนกันแล้วก็มี passion อะไรเหมือนกันเวลาเราเล่นเนี่ยเราเราจะเล่นแบบ ชนิดที่ว่า บทเขียนอย่างเงี้ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เราเล่นไปประมาณเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยครับก็ก็คือสนุกมากแล้วก็เป็นเป็นซีรีส์ที่มันมากๆ
ก็ก็เหมือนเหมือนที่พูดเลยครับเวลาเข้าเราก็เข้ากลุ่มเดียวกันนั่นแหละอ่ะหลักๆเราก็เป็นเพื่อนเราที่เราถ่ายรายการกันมาสี่คนซึ่งอันเนี้ยรู้มือกันอยู่แล้วแล้วพอไปในซีนแบบ character ของแต่ละตัวก็คนละแบบแล้วเขาก็ชูชู character เขาออกมาให้ มันมันสนุกขึ้นมันในหนึ่งกลุ่มมันมันเลยทำให้สะท้อนว่าในหนึ่งกลุ่มอ่ะมันมีคนแบบนี้จริงๆนะแล้วมันสนุกมากแล้วนอกจากกลุ่มที่เราไปแสดงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตากล้องน้องๆหรือแม้กระทั่งผู้กำกับเองทุกคนก็ผมรู้สึกว่าเขา น่าจะอยู่วัยเดียวกับเรามั้งไม่ไม่ได้ diff กันมากเพราะฉะนั้น เคมีอ่ะการเป็นเพื่อนกันการเล่นกัน มันมันมันสนุกอ่ะคืออย่างที่ผ่านๆมาเราทำงานเราก็จะมีคนที่สูงวัยหรือว่าอะไรด้วยเวลาเราเล่นเขาก็อาจจะไม่ได้เล่นกับเราด้วยแต่ว่าทีมเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเล่นกับเราตลอดทำงานไปด้วยเล่นไปด้วยมันเลยทำให้รู้สึกว่าถึงแม้ทำงานหนัก ผมก็อยากมานะอยากมาเล่นอยากมาอะไรซึ่งแบบ สนุกอยู่กับทีมนี้สนุกมากๆครับ
ขออนุญาตพูดถึงคิวบูบ้าง
ครับ
คิวบูของเรามันยังไงบ้างเรื่องนี้ เห็นแล้วฉ่ำเลย
หนักครับหนักมากก็คือ คือในผมพูดตลอดเลยว่าในเวลาถ่ายทำคิวบู๊หนึ่งหนึ่งซีนใหญ่ๆแล้วกันครับที่ไม่ต้องไม่ใช่แค่ต่อยเรียกน้ำย่อยอ่ะที่แบบบู๊กันจริงๆอะไรเงี้ยมันใช้เวลาสามชั่วโมงขึ้นอยู่แล้วเราตีไปได้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงอ่ะต่อหนึ่งนาทีในเรื่อง ซึ่งโอ้โหเทควันโดที่เห็นในในใน teaser ผมถ่ายตั้งแต่ ตั้งแต่เช้าเสร็จบ่ายสองอ่ะตั้งแต่น่าจะแปดโมงมั้งครับเสร็จบ่ายสอง ซึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูกันครับว่าในที่ฉายเนี่ยมันจะอยู่กี่นาทีใช่แล้วก็แต่ละคนก็เตรียมตัวมา หนักพอสมควรอย่างผมก็เตรียมตัวครับก็ก็มีการไปซื้อกระสอบทรายไว้ที่บ้านมีไปเรียนเทควันโดแยกมีไปอันนี้เราลองลองหาถ้าคือ คือความแตกต่างมันอยู่ที่ สู้ในชีวิตจริงอะเทควันโดสู้จริงๆอะ ถ้าเขาไม่ต้องกังวลว่าสวยไม่สวยแต่พอในหนังอะเราต้องไปพะวงให้มันสวยเราต้องยืดให้สุดเราต้องอะไรเงี้ยครับซึ่งโอ้ยากต้องมีไปคุยกับผู้กำกับคุยกับคนทำคิวบูก็ แต่กว่าจะได้มาก็ลำบากครับแต่กว่าจะ
เสียน้ำตาไปบ้างไหม
เสียน้ำตา
เสียน้ำตามาบ้างไหมเกี่ยวกับคิวบูเสียน้ำตาเสียน้ำตาไหลเจ็บมันปวดมันอะไร
อ๋อเจ็บมีครับแต่ว่าเจ็บถึงขั้นร้องไห้ไม่ไม่เสียจะจะเป็นเจ็บแล้วแบบโอ้เจ็บแบบโอ๊ยอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็มาช่วย save เราดีมากครับ ก็ทุกวันนี้บูก็ใส่ที่ save เข่าใส่อะไรเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็เจ็บเข่า
วอ บูเรา
คิวบู๊อ่ะก็ก็ก็มีครับผมก็ก็มีในส่วนบู๊อยู่ก็ได้ไปฝึกซ้อมได้ไปอะไรบ้างครับแต่ว่าผมจะเป็นคนที่ดวงมันจะไม่เจ็บตัวครับ เวลาเราทำอะไรที่มันเสี่ยงที่มันอะไรผมจะมักจะไม่เจ็บตัว เสมอก็ก็รอดปลอดภัยไม่มีอะไรบาดเจ็บ อะไรแต่ว่าก็ก็บู๊ก็ก็จริงๆอย่างที่พูดครับบู๊เนี่ยที่เราใช้อ่ะ นาทีหนึ่งอ่ะเราถ่ายเป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะได้เพราะมันเก็บหลายๆซีนมากๆครับแล้วแล้วมันต้องเป๊ะด้วยไม่งั้นเราจะเกิดอุบัติเหตุได้ถ้าเกิดมันมีการบิดคิวเราก็ต้องซ้อมดีๆ
มีโอกาสไปใช้กระสอบทรายบ้านเขาบ้างไหมคะ
หืม
มีโอกาสไปใช้กระสอบทรายที่บ้านหยิน
ไม่ไม่มีครับผมเป็นกระสอบข้าวสาร ใช้แทนมันไอ้นี่กว่าครับ
พูดถึงเพลงประกอบ
ครับ
เรื่องนี้หน่อยเห็นว่าได้พี่พี่แท็กทูคัลเลอร์มา เป็นยังไงคะทำไมถึงได้พี่แท็กทูคัลเลอร์มา
เราก็เราก็ติดต่อไปเพราะว่า character ของตัว ตัววงกับแนวเพลงของเขามันมัน มีความกวนมีความสนุกแล้วก็ แล้วก็เราเราก็ได้ได้ยินมามาบ่อยเกี่ยวกับเพลงที่มันมันกวนๆอย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า character ของตัวเรื่องไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหรือว่า character ของแต่ละคนเนี่ยมันมันเหมาะกับวงดนตรีวงนี้มากๆแล้วเขาก็เออทำเพลงออกมาได้ได้ดูเป็นเป็นการโจรกรรมแอคชั่นที่มันซนๆนะฮะก็ว่าดีมากฮะ
ตอนฟังครั้งแรกรู้สึกยังไง
รู้สึกเดือดมาก
เดือดเดือดเลยเหรอ
จริงๆโอ้โหเสียงกีตาร์มาน่ะ
เออ
โซโล่พี่รัฐคือแบบ
มันจะมีโอกาสที่แบบว่าเราจะได้ร้องเพลงนี้ไหม
ผมว่าต้องมีผมว่ามีอยู่แล้ว
อ่า เออ
วันนี้อาจจะอาจจะได้แค่ท่อนฮุก
อันนี้อาจจะ ท่อนฮุกก็อาจจะมั่วด้วยนะฮะ
แบบไม่จบ
เออ อ่าแล้วอย่างเพลงของคุณมีบอกว่ามีเพลงด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอันนี้ spoil ได้ไหมหรืออะไรยังไง
ก็ชื่อเพลง spoil ไปแล้วครับทำไมต้องเป็นเธอ
อืม
นะครับก็เป็นเพลงที่อาจจะไม่เดือดไม่ได้เดือดเท่าแต่ว่าเป็นเพลง mood medium กลางๆครับคนฟังได้สบายๆก็จะเล่าถึงเนื้อเรื่องเกี่ยวกับความหมายว่าทำไมทำไมต้องเป็น แจ็คหรือทำไมต้องเป็นโจ๊กในเนื้อเรื่องนะครับก็จะสื่อถึงตรงนั้นมากกว่าว่าทำไมคนสองคนถึงถึงอยู่ด้วยกันเพราะอะไรทำไมต้องเป็นเขา
อ่า
เท่านั้นอย่างเงี้ยฮะ
อ่ะอยากให้เล่านิดนึงคิดว่า character เขาเรียกว่าอะไรใน character แจ็คกับโจ๊กมีส่วนที่เหมือนกับหยิ่นกับวอร์หรือเปล่าให้สลับกันพูดอย่างวอร์คิดว่ามีอะไรที่เหมือน
เหมือนหยิ่นเหรอ
อืม
เอ่อ ผมว่าความ ความนิ่ง
อืม
ความแบบ เออหน้านิ่งๆพูดน้อยๆแล้วก็ นั่นแหละประมาณนั้นใช่ฮะ
ความใจดงใจดีด้วยปะ
ครับผม
อะไรนะครับ
คิดอยู่นิ่งอยู่
ใช่ครับเป็นตอด
เออ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นไม่ใช่ไม่ใช่นะก็ มันมีความคล้ายอย่างนี้แหละครับไอ้อย่างของเขาก็ผมรู้สึกว่าก็ ก็เจ้าเล่ห์ ก็ก็เป็นก็เป็นความคือเราทำงานด้วยกันก็เห็นอยู่เวลาเล่นเกมเล่นอะไรเงี้ยเขาก็จะมีทริค
อ่า
ที่บิดออกมาเพื่อที่จะเล่นแต่ว่าไม่ใช่เพื่อที่จะโกงอะไรนะเพื่อที่จะสร้างความเฮฮาอะไรเงี้ยซึ่งผมว่าเขาก็ดึงข้อดีของตัวเองได้แบบด้านคำพูดด้านอะไรให้ ให้มันมันดูสนุกอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็ก็นี่แหละก็ ด้านเจ้าเล่ห์
การได้ทำงานด้วยกันอีกครั้งมันดียังไง
มันดีตรงที่ว่าเราก็ทำงานด้วยกันแทบทุกวันนะ
เออ
แล้วมันก็จะไม่มี moment ที่ว่า กล้าๆกลัวๆเวลาเล่นอะไรเราเล่นสุด อย่างที่บอกว่าพอมันได้เจอกับ คู่ที่ทำงานด้วยกันมานานแล้วมันสนิทกันนะครับ เวลาเราเล่นอะไรเรา บางทีเราเล่น เล่นเกินกว่า dialogue ที่มันมันจะบรรยายได้ มันจะเป็นอีก mood หนึ่งแล้วมันทำให้คุณภาพของงานอ่ะผมรู้ในส่วนตัวผมอะผมว่ามันดีขึ้นแล้วมันเข้มข้นขึ้น คือเราพร้อมจะลุยมันมี passion คนที่มี passion มาทำงานด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเฉพาะคู่ไม่ไม่ใช่แค่เฉพาะคู่เราครับ ทั้งทีมงานทั้งทุกคนนะทุกคนแบบพร้อมจะใส่สุด มากๆฮะ
อ่ะคือถ้าพูดถึงคิวบูแล้วฉากหวานๆของเรามีบ้างไหมคะ
อืม
มีแต่บู๊อะแต่ว่ามีแบบหวานๆบ้างไหม
ก็มันมันก็ก็อาจจะมีครับ แต่ว่าด้วยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพอซีรีส์แรกออกไปแล้วอ่ะคือคือเรื่องนี้เราอยากให้มันมีความเป็นธรรมชาติมากที่สุดแบบความ ความสัมพันธ์ของมนุษย์คนหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเรารอดูเลยว่าถ้าความสัมพันธ์มันแย่ขนาดเนี้ยเราเราจะหวานเลยมันผมว่ามันอาจจะเพี้ยนในเรื่องของไทม์ไลน์ไปหน่อยแต่ว่ามีมีแน่นอนครับแต่รอดูว่าเป็นเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
มันจะหวานร้อยไหม
หืม
อะไรนะครับ
มันจะหวานร้อยหรือ
หวานร้อยสุขภาพก็ไม่ค่อยดีดิมันต้องมีขมบ้าง ใช่ไหม
มันมัน
อเมริกาโน่คุณยังสั่งไม่ใส่น้ำตาลเลย
มันห่างหายไปนานไงก็อยากได้หวานร้อยบ้าง
อืม
อ่าแฟนๆไม่ชอบให้หยิ่นวอร์หวานครับเขาบอกว่ามันตลก
ถามเขาหรือยังถามเป็นแฟน
ใช่ครับเวลาเวลาเล่นกันบนเวทีอะไรเงี้ยเขาก็จะ มันตลกอย่าอย่าเล่นมันตลก
เอ้ยอันนี้เราคิดเองหรือเปล่า
มีมีเสียง เนี่ยถ้าเกิดถามเดี๋ยวเขาก็พูด
เป็นหมูยอนี่มันสู้ชีวิตเหมือนกันเนาะ
ไอ้ยสู้เรื่องนี้แบบรอดูเลยแบบ
แต่ ครบรสดีกว่า มันต้องมีอยู่แล้วครับ ความหวาน แต่จะตอนไหนก็ติดตามนะฮะ รอดู
มันต้องติดตามทางไหนนะ
ทางช่อง สามครับ
เอชดี
เอช ดี แล้วก็ถ้าเกิดใครอยากดู uncut แบบเต็มๆ แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะฮะ
เต็มแบบหวานร้อย
แบบหวานร้อยต้องอาชีครับ เต็มที่ แบบไม่ตัดไม่คัด uncut
ดูแบบอิ่มๆตามที่ตามที่ตัวบทมันต้องการจะสื่อเลยครับไม่ตัดตรงไหนไปก็แต่เราก็ดูได้สองรอบไงเราก็ดูช่องสามก่อนแล้วก็ดูอุ๊ย
อิ่มอิ่ม อืม
มันจะสนุกขึ้นขนาดไหนนะแตกต่างไงเราไปดู ไอ ซี อี ต่อซึ่งอ่ะผมรับประกันว่าไม่ผิดหวัง
ใช่
ค่ะ